สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมินตาสาวลูกติดจ้ามื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อ
เอ๊ะ <laughs> เว้าได้หลายแล้ว
มากินข้าวนำกันอ่อมกบใส่ผักไห่ฝีมือสาวมินตาเองนะจ้าทุกคนมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้ออ่อมกบ
อ่อมกบครับอ่อมกบ
แม่นอ่อมกบอ่อมกบมาเด้อมาเด้อทุกคนมากิน
อ่อมกบใส่ผักไห่
แม่นมากินข้าวนำกันเด้อกินกับข้าวเหนียว
นะครับ มื้อนี้ใส่ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวร้อน
อือหือ
ๆข้าวเหนียวร้อนๆมาวันเดียว
เอ้าวางไว้หั่นล่ะ แม่นวางไว้หั่นล่ะจกเอา
จกอันนี้จกหยัง
จกข้าว
อืม
คิดว่าจกหยังซั้น
ก็ว่าจกข้าวนี่แหละ
เออแล้วไป <laughs>
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนอ้าโถแซ่บๆบ่ทันกินก็แซ่บแล้วเดะถูกปากอาหารถูกปาก
ถูกปากแต่บ่ถูกดังเด้อ
แม่น
ถูกดังมันจะ <laughs> อืม
แซ่บแซ่บบ่
หอมผักอีตู่หอมผักอีตู่หอมเอ่อใบผักไส่ผักไห่
ว่าแต่ผักไส่มินตาก็ว่าแต่ผักไส่นี่แหละ
<laughs> ผักไส่กับผักไห่มันจะคนคนละแบบนะครับที่ผมสังเกตเบิ่งที่ซื้อมาผักไส่มันจะใบมันจะใบซอยๆใบหยักๆหยักหลายเนาะ
อืม
ใบผักไห่มันจะมันจะซอยบ่หลาย
บ่มีซอย
มันจะเป็นใบมนๆคือจั่งอั่นใบบักอือนี่เป็นเลยเขาได้เลยเนาะ
บ่ต้องใส่มะเขือบ่มัก
อืม ผักใส่ได้หลายหลายอย่างอ่อมเนาะอ่อมกบใส่ผักไส่อ่อมกบใส่หมักบวบใส่ใส่ได้ทุกอย่างแหละครับที่ที่เป็นอ่อมเนาะ
แม่นมะเขือน่ะใส่ต้องใส่น้อยน้อยบ่ต้องใส่หลาย
อืมมื้อนั้นใส่สิบบาทเลย
อืมเดี๋ยวใส่มื้อ
เหลือเมนูต้มส้ม
แม่นยังบ่ได้ต้มจักเทื่อ
ต้มส้มแล้วก็นึ่งนึ่งใส่ผักปิ้งนี่กินหลายรอบแล้วเนาะ
แม่น
ทอดก็กินแล้ว
มื้อนี้กินข้าวเช้า เนาะ
มื้อเช้า มีภารกิจนะครับมื้อนี้อ่าเป็นวันสำคัญของ ทางชาวไทยอีก มื้อหนึ่งนะครับ
มันแม่บ่
ถือว่าเป็นมื้อนี้เป็นวันแม่ นะครับ วันแม่แห่งชาติสิบสองสิงหา ก็คิดฮอดแม่นะครับผม คิดฮอดแม่ซุผู้ซุคน ก็คงจะบ่มีผู้ใดบ่คิดฮอดแม่ดอก นะครับ บ่แม่นตั้งแต่ บ่แม่นแต่ลูกคิดฮอดแม่เดะเนาะมินเนาะ
อืม
แม่ก็คิดฮอดลูกคือกันนี่เนาะ
แม่น
คือจั่งมินตาเป็นต้น คิดขึ้นมายามใดเลาก็ไห้นะครับนั่งไห้ หัวอกคนเป็นแม่นะครับ หัวอกคนเป็นแม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปไปหาแม่รอบนี้อย่าลืมจับกบไปสู่แม่กินนะ จับกบไปให้แม่นำ ไปสู่น้องหั้นล่ะให้น้องต้มสู่แม่กิน สิต้มสิอ่อมสิแกงก็แล้วแต่ เราเปิดตู้เย็นจากข้างบ้านเรา แต่ว่าเป็นจั่งใด
หือ
โครงการตู้เย็นข้างบ้าน เนาะ
อืม
<laughs> สดบ่
สด
สดคักเนาะเปิดปั๊บออกมาได้กินสดเลย
อืม
เดี๋ยวต่อไปผักนางอ่างหญ้านะครับผมเมื่อกี้นี่มันก็ตายฝนไป
แม่นหยัง
ผักเราแหล้วตายตายฝน
ผักหยัง
ก็เป็นผักหอมผักหยังก็ตาย เนาะ ตาย
ตายหมดละ
บักหุ่งกำลังจะเป็นหน่วยงามก็ตาย บ่ยอม บ่ยอมบ่ยอม
คิดว่าสิบ่ตาย เอาไปมาตายซ้ำ
ตายซ้ำ
อืม
มึงตายติตายกูปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้กินดอก
มันเกือบปีมันสิบ่ได้กินหน่วยอยู่บ่มัน บักหุ่งก็ประมาณสามเดือนบ่ ประมาณสามเดือนมันก็ติดหน่วย ให้มันติดหน่วยยามแล้ง ผักหอมก็ตายตายน้ำ
ตายหมด
ผักสะระแหน่ผักหยังโอ้มัน ฮอดยามมันตายเนาะครับพี่น้องก็เทิงมันแก่เนาะ
เราซื้อมาก็ยังบ่ทันปลูก
อืมมันแก่ก็คือมันแก่มันมันเบิด เบิดเวลามันเบิดอายุมัน
อืม
อืม มื้อนี้เจริญอาหารคักนะ ผักไห่นี่มันสิบ่ขมส่ำผักไส่เนาะ
แม่น
ผักไส่จะกลิ่นกลิ่นแรงกว่านี้แล้วก็ขมกว่านี้ ก็มื้อวันแม่เนาะครับ ก็ผมก็มื้อเช้าเจ็ดโมงก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปอ่าร้องเพลง cover นะครับ เห็นหน้าตอนเป็นดีกว่าเห็นตอนตาย ครับ ตั้งใจไว้ก็เพื่อว่าจะมาปล่อยวันแม่นี่ล่ะนะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอถ่ายถ่ายไว้แต่โดนแล้วเดะตั้งแต่มื้อมีอั่น
เข้าไปสุดก่อน
แตงโมไปนำนะครับตั้งแต่แตงอ่าน้องน้องไปนำเดี๋ยวชุดควันไปกินข้าวกับแม่เนาะ เป็นภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศที่อยู่กับแม่อืมอย่างแอบแบบเครื่องเพิ่นซักผ้าไว้แต่เครื่องเครื่องซักผ้าเตือนนี่ว่ามันแล้วแล้วว่าซั่นนั่นเห็นบ่มันเตือนนาทีหนึ่งแล้วมันก็หยุด <coughs> อ่อมกบ เคยได้กินครั้งแรกก็คือเป็นฝีมือของแม่นะครับผม <laughs> เจ้าเจ้าเคยกินแหน่บ่อ่อมกบหรือว่าบ่ค่อยกิน
อืม
เพราะว่าบ่ค่อยบ่ค่อยกินเนาะตั้งแต่น้องก็กินบ่เป็นเดะ
มันบ่มี
คือจั่งอ่าหือ
มันบ่ค่อยมีขาย
อ๋อบ่ค่อยมีขายแล้วก็อยู่นำทุ่งนำนาก็บ่ค่อยมี ถ้าได้กิน
มีแต่เขียด
ถ้าได้กินน่ะก็คือ ต้องเป็นคนหาเป็นเนาะ
แม่น
ป๊าดกบกบกบบ่อน้อยแหม
เป็นหยัง
เกือบส่ำกันเหรอ ยังบ่ทันฮอดสองเดือนเลยครับพี่น้องใหญ่คือได้การเลย
อย่าลืม
อ่าตัวใหญ่เนี่ยบ่บ่ใหญ่นี่เป็นเดือนเป็นเดือนก็บ่ใหญ่ส่ำนั้นนะครับ ผมก็เลยรู้ว่าเออความธรรมธรรมชาติธรรมชาติที่บ่อดินน่ะ
แม่น
มันมันโอเค
มันอยากอยู่บ่อดิน
มันมันบ่แออัดเนาะ
อืม
อื้อฮือกินข้าวมื้อนี้คือโพดแท้วะ อืมแดดออกแล้วครับแดดออกแล้ว กินข้าวแต่เช้าแหน่จ้ะ เพราะว่าเผื่อลูกค้ามา ลูกค้ามามันก็จะบ่ได้เสียเวลาเพิ่น อ่อมกบสามตัว ครับอิ่มเลยเนี่ย จ่งไว้อีกเสืออยู่เด้
หน่อยหนึ่ง
<laughs> ขึ้นตาตักจ่งไว้ อิ่มบ่ล่ะครับเพราะคนนี้อิ่มอิ่มเด้อ ถ้าทำเราซื้อก็ซื้อถุงหนึ่งนั่นล่ะ อ่อม อืม สุดยอด น้อยหลาย ความแซ่บบ่ได้เกี่ยวกับความเอ่อกับว่าหลายหรือน้อยนะครับผม กินกินแซ่บนี่ก็คือ น้อยๆก็กินแซ่บอิ่มคือกัน อาหารน้อยอย่างหลายอย่างแต่มันก็อยู่ที่ความพอใจของ <coughs> ของการกินเนาะ อืม เติมอีกจักหน่อยก่อนครับ <laughs> โอ้ย เราเราเฮ็ดอันใด
เจ้าจิกมันหยังออก
ที่ ฮะบ่บ่ได้จิกออกจิกมันใหญ่วางไว้ซื่อๆ สิ่งที่ เราเฮ็ดลงไปเราลงมือลงไปมันออกดอกออกผลออกหมากออกผล หรือว่ามัน ได้เก็บเกี่ยวตามที่เราวาง อ่าตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับมันก็มีความภูมิใจ เจ้าดีใจบ่แม่นที่ว่าเราตั้งใจว่าเออเลี้ยงกบไว้ได้กิน แล้วมันได้กินอีหลีนี่ แต่ว่าเราต้องรอเวลาเนาะรอเวลาเราสิใจร้อนบ่ได้เดะ ในแต่ละมื้อนะครับต้องรอให้เขา ค่อยเจริญเติบโตไป แล้วเราก็ค่อย ดูแลเขา บ่แม่น ว่าคิดอยากเลี้ยงกบจั่งซี้ซื้อ ลงทุนตั้งแต่ตอนแรกจับมาปล่อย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 ลงแล้วก็ แล้วแต่มึงสิเป็นจั่งใด อาหารก็บ่ให้ น้ำก็บ่เปลี่ยน บ่ดูแลจั่งซั้นเขาก็อยู่บ่ได้นะครับเขาก็ตาย อันนี้ก็คือความสุดยอด บ่ บ่ได้เสียแรงที่เราต้อง เลี้ยงดูเขา ตั้งใจว่าจะเลี้ยงเขาเพื่อเป็นอาหารเนาะ อืม เอ้า ปิดคลิปนี่
อิ่มแล้ว อาหารเช้าของเรามื้อนี้อ่อมกบไส่ผักไห่แซ่บหลายทุกคน แซ่บแซ่บ
จ้ำน้ำไปแปะ อืม
คลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
<chuckles> ก่อนครับ
สบายดี
สวัสดีครับ